ทุกท่านครับ ในปัจจุบันนี้ดนตรีสากลในประเทศไทยนี้มีหลากหลายแนวเพลงเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่ง เพลงสตริง เพลงลูกกรุง เพลงหมอลำ หรือเพลงแนวใหม่อย่างเพลงแรปนะครับ ซึ่งแต่ละแนวเพลงเนี่ยก็มีกลุ่มผู้ฟังเป็นจำนวนมาก ทุกแทบจะทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ แต่ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าดนตรีสากลนี้เข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไร และมีวิวัฒนาการเป็นอย่างไรครับ สวัสดีครับ ผมนายนวัฒน์ คงมูล ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาดนตรีคีตศิลป์สากลศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าดนตรีสากลนี้เข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไร และมีวิวัฒนาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับผม สมัยนั้นมีการติดต่อกับชาวต่างชาติเป็นครั้งแรก มีพ่อค้าจากหลายประเทศเข้ามาค้าขายในดินแดนแถบนี้ และพ่อค้าเหล่านั้นก็ได้นำเครื่องดนตรีมาด้วย ซึ่งเครื่องดนตรีต่างชาติที่คนไทยรู้จักเป็นพวกแรกๆเลยก็คือแตร แตรนี้สันนิษฐานได้ว่ามาจาก2แหล่งก็คือ 1 แตรงอน แตรงอนนี่ได้มาจากประเทศอินเดีย ผ่านทางวัฒนธรรมพราหมณ์ แหล่งที่2สำคัญมากนะครับ คือแตรฝรั่ง แตรฝรั่งเข้ามาพร้อมกับพ่อค้าชาวตะวันตกที่เข้ามาค้าขายในสมัยนั้น ก็คือโปรตุเกส อังกฤษ ฝรั่งเศส หรือฮอลันดานะครับ ในสมัยธนบุรีมีการบันทึกโดยจดหมายเหตุของกรมหลวงนรินทรเทวี ว่ามีการเล่นวงมโหรีฝรั่ง ในงานฉลองพระแก้วพระบางที่ถูกเชิญมาจากเวียงจันทน์นะครับ ซึ่งทำให้สันนิษฐานได้ว่าดนตรีสากลนั้นเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ว่ายังไม่สามารถอธิบายว่ารูปแบบวงมโหรีฝรั่งนั้นเป็นอย่างไร ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับผม ดนตรีสากลได้เข้ามาในประเทศไทยเป็นครั้งแรก เอ๊ะ ยังไง ดนตรีรูปแบบใหม่เข้ามาในประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยนายทหาร2คนที่ชื่อว่า ร้อยเอกโทมัสยอร์กน็อก และร้อยเอกอิมเป ซึ่งเป็นครูฝึกทหารอยู่ที่วังหลวงนะครับ เขาสองคนได้ใช้แตรวงเพื่อในการพิธีทางทหารต่างๆ ได้มีการหัดเพลง God Save the Queen เป็นเพลงฝึกหัด ในรัชกาลนี้เอง มีการติดต่อกับพ่อค้าและประเทศต่างๆในทวีปยุโรปนะครับ ซึ่งทำให้พ่อค้าและนักเดินทางต่างๆเข้ามาในที่ประเทศสยามเป็นจำนวนมาก และก็มีการนำดนตรีเข้ามาเล่นในประเทศไทยด้วย ในราวปี 2398 ถึง 2399 ได้มีเกาะเรือหนึ่งที่ชื่อว่าแซนแยชินโตสัญชาติอเมริกันนะครับ ได้นำแตรวงเข้ามาเล่นในประเทศสยามเป็นครั้งแรก จากคำกล่าวของแพทย์ประจำเรือว่า กองเรือของเราเป็นกองเรือแรกที่เข้ามาเล่นในสยาม ให้ชาวสยามได้ยินทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการใช้แตรวงในราชการทหารนะครับผม โดยใช้บรรเลงใน พิธีสวนสนามหรือพระราชพิธีต่างๆนะครับ ซึ่งในระยะแรกก็จะใช้เพลงฝรั่งในการบรรเลง และในราวปี 2448 ถึง 2450 นะครับ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานครสวรรค์วรพินิต ได้มีการนำ ทำเพลงไทยเดิมนะครับผมมาประพันธ์ในแนวดนตรีตะวันตกนะครับ ซึ่งก็ได้แก่เพลงพญาโศก เพลงแขกมอญบางขุนพรหมเป็นต้นนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้มีการเกิดวงวงหนึ่งขึ้นเรียกว่าวงดนตรีเครื่องสายฝรั่งเครื่องใหญ่ ซึ่งมีขนาดเทียบเท่าวงดนตรีออเคสตราในประเทศตะวันตก กล่าวได้ว่าในประเทศไทยมีวงดนตรีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยนี้นะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 7 มีการ ตั้งวงดนตรีขนาดเล็กขึ้นที่เรียกว่าวงแจ๊สแบนด์นะครับ ซึ่งได้มีการบรรเลงเพลงไทยแต่มีแนวทำนองเป็นดนตรีตะวันตกนะครับ ซึ่งเราจะเรียกแนวเพลงนี้ว่าเพลงลูกกรุง เพลงลูกกรุงนี้ก็จะเป็นต้นแบบของแนวเพลงต่างๆในประเทศไทยในเวลาต่อมานะครับ แต่ในช่วงนั้น ดนตรีสากลก็ยังเป็นที่นิยมในหมู่ชนชั้นสูงนะครับ ส่วนในหมู่ประชาชนก็ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ จบจนการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 โดยเฉพาะในช่วงปี 2482 นะครับ ในรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับผม ได้มีการออกกฎรัฐนิยมขึ้นมา โดยมีการจำกัดและลดบทบาทของดนตรีไทยลง และในขณะเดียวกันก็มีการส่งเสริมและพัฒนาวงดนตรีสากลขึ้น และได้มีการก่อตั้งวงดนตรีกรมโฆษณาการ หรือวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์และวงสุนทราภรณ์ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งวงดนตรีกรมโฆษณาการก็จะเล่น เพลงในลักษณะที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวกรุงนะครับ ซึ่งเราจะเรียกแนวเพลงนี้ว่าเพลงลูกกรุง เพลงลูกกรุงนี้นะครับ มีศิลปินที่สร้างชื่อไว้มากมายนะครับผม เช่น ครูเอื้อสุนทรสนาน คุณวินัยจุลบุษปะ หรือในยุคหลังก็มีคุณชลินนันทนาคร คุณสุเทพวงศ์คำแหง หรือคุณสวลีประคาพันธ์นะครับ ซึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นี้ ก็ได้เกิดแนวทำนองใหม่ขึ้น เรียกว่ารำวง รำวงเกิดจากการละเล่นรำโทนนะผม ซึ่งเป็นการเล่นคลายเครียด จากการทำงานและภัยสงครามนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเพลงที่เริ่มเข้าถึงประชาชนได้มากขึ้น และในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นี้เอง ได้มีการนำ การแหล่ เพลงลำตัด เพลงฉ่อย หรือเพลงพื้นบ้านบางประเภทนะครับผม มาใส่ รวมกันเรียกว่าเพลงลูกทุ่งนะครับ ซึ่งเพลงลูกทุ่งนี้เองจะมีเนื้อหาที่พูดถึงวิถีชีวิตของคนไทยในวัฒนธรรมไทยนะครับ ซึ่งเพลงนิยมลูกทุ่งนี้จะนิยมในช่วงปี 2500 เป็นต้นมานะครับ แต่ยังไม่มีศัพท์บัญญัติที่เรียกว่าเพลงลูกทุ่งอย่างเป็นทางการ ศัพท์บัญญัติเพลงลูกทุ่งอย่างเป็นทางการจะมาในปี 2508 ที่มีพิธีกรนะครับผมนำไปใช้ในรายการทางโทรทัศน์และวิทยุนะครับ ซึ่งศิลปินนักร้องในคนดังคนหนึ่งที่เรารู้จักกันก็คือคุณสุรพลสมบัติเจริญนะครับผมในช่วงปี 2508 ถึง 2513 นะครับ ซึ่งนับว่าเป็นราชาเพลงลูกทุ่งและทำให้เพลงลูกทุ่งเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดนะครับ นอกจากนี้ยังมีศิลปินในยุคเดียวกันเช่นคุณพรพิรมคุณเพลินพรมแดนหรือคุณผ่องศรีวรนุชนะครับ ในหลังจากเหตุการณ์ 14 ตุลา พ.ศ. 2516 ก็ได้เกิดแนวเพลงใหม่ขึ้นที่เรียกว่าเพลงเพื่อชีวิตนะครับผม แรกเริ่มเดิมทีเพลงเพื่อชีวิตนั้นจะปรากฏในเพลงลูกทุ่งนะครับซึ่งจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับวิถีความทุกข์หรือวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาในขณะนั้นนะครับ ซึ่งพอหลังจากเหตุการณ์ 14 ตุลาเนี่ย ได้มีการนำ เพลงเพื่อชีวิตต่างประเทศนะครับผมที่มีแรงบันดาลใจจากศิลปินต่างประเทศเช่นบ๊อบมาเล่นะครับมาทำเป็นเพลงที่เรียกว่าเพลงเพื่อชีวิตเพลงเพื่อชีวิตนี่นอกจากจะเป็นการพูดถึงชนชั้นแรงงานแล้วก็ยังมีการพูดถึงประชาธิปไตยด้วยนะครับ ซึ่งวงดนตรีที่สำคัญมากในช่วงนั้นก็คือวงกัมมาชนนะครับ และเพลงเพื่อชีวิตนี้ก็มีบทบาทเรื่อยมาจนถึงสิ้นสมัยทศวรรษที่ 2520 เลยครับ ต่อมาในทศวรรษที่ 2530 นะครับ ช่วงนั้นจะเป็นยุคที่รุ่งเรืองมากของวงการดนตรีสากลในประเทศไทยนะครับ เริ่มมีการเกิดดนตรีเชิงธุรกิจขึ้น และ มีค่ายเพลงเกิดขึ้นมากมายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นค่ายแกรมมี่ ค่าย หรือค่าย RS นะครับ ซึ่งได้เกิดวงดนตรีแนวใหม่ขึ้นเรียกว่า วงสตริง วงสตริงนี้จะเป็นการเล่นเครื่องดนตรีน้อยชิ้นนะครับ และเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทริทึมนะครับ ซึ่งได้แก่กีตาร์ กลอง เบส และคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่ง ศิลปิน วงสตริงนั้นก็มีอยู่มากมายนะผม ไม่ว่าจะเป็นเบิร์ดธงชัย เต๋าสมชาย มอสปฏิภาณ หรือวงดนตรีอย่างวงโลโซนะครับ ซึ่งในยุคนั้นเอง ก็ได้เกิดศิลปินที่เป็นตำนานของเมืองไทยมากในทุกแทบจะทุกแนวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวลูกทุ่งครับผมก็มีแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ คุณยอดรักสลักใจ คุณสายัณห์สัญญานะครับ ในแมวทั่วชีวิตก็จะเป็นคุณพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ วงคาราบาว หรือวงมาเรียฮอนน่านะครับ ซึ่งศิลปินเหล่านี้ก็ได้เป็นตำนานในยุคต่อๆมานะครับ ในปัจจุบันนี้ ธุรกิจดนตรีในประเทศไทยนี้ถือว่ามีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก มีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะครับผม มีค่ายเพลงที่สำคัญสำคัญหลายค่ายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นค่ายแกรมมี่ที่มีค่ายลูกอย่างค่าย White Music Genie Record หรือค่าย Gen Lab นะครับ นอกจากนี้ยังมีค่ายอื่น เช่น ค่าย RS ค่าย Bakery Music ค่าย Small Room นะครับ ซึ่งก็ทำรายได้ในประเทศไทยได้อย่างมหาศาล นอกจากดนตรีทางธุรกิจแล้วก็ยังจะมีดนตรีเพื่อการทางการศึกษานะครับผม ได้มีการ เปิดสอน ดนตรีสากล เปิดโรงเรียนสอนดนตรีขึ้น ในหลายพื้นที่ของประเทศ ได้มีการฝึกหัดให้เล่นดนตรีกันตั้งแต่สมัยเด็กๆ และได้มีการ สอนดนตรีแพร่หลายไปจนถึงในโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับว่าดนตรีสากลเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไรและมีวิวัฒนาการเป็นอย่างไรนะครับผม ถ้าในคลิปนี้ มีความไม่สุภาพอย่างไรก็ขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็ ชอบนะครับ ผมไม่รู้ว่าพูดยังไงดี ก็ขอขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ